แล้วก็คำถามหลายๆท่านเนี่ยคงจะคิดว่าทำไมเขาถึงทำทางเดินแบบ ถ้าใครมาเดินนะ จะดูออกว่าทำไมมันต้องแบบซิกแซกแล้วก็คดเคี้ยวแบบนู่นแบบนี้
ก็อยากรู้เหมือนกันทำไมอ่ะ
อ่ะ คือเท่าที่แบบดูสัมภาษณ์คนที่เขาทำสวนนะเขาบอกว่า ถ้าทำตรงๆอ่ะ
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สวนเบญจกิตินะครับผมคลิปนี้ศูนย์พาทุกคนมา ดูจุดนี้ทุกคนคือจุดเนี้ยเป็นจุดที่สามารถ ขึ้นมาถ่ายรูปได้ทุกคนข้างบนนี้ทุกคนเป็นเหมือนหอคอยนะ นี่ครับ อยู่กับ บ่าวสตรีนะครับผม
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ทุกคนซึ่งผมเดินมาผม สังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือ เนี่ยสลิงที่เขาทำทุกคนในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นอุโมงค์พวกเถาวัลย์เลยนะเห็นไหม อันนี้คือเส้นสลิงนะ
ต้นไม้ที่เป็นมันเป็นเครือเนาะ
เส้นสลิง เส้นสลิง นะครับทีนี้เนี่ยก็มีการปลูกแบบประเภทต้นไม้เลื้อยหรือว่าพวกเถาวัลย์นั่นแหละ นะครับเรียกสั้นๆง่ายๆนะครับ มันก็จะแบบเลื้อยๆขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกำแพงแบบ กำแพงไม้อะกำแพงแบบเถาวัลย์อะทุกคน
อนาคตเนาะอนาคตก็น่าจะมีเครือไม้ขึ้นเยอะนะครับผม
ในอนาคตนะ
ต่อ
ไป ขึ้นเทิง ตรงนี้นะผมก็มองอยู่แล้วทุกคนเห็นไหมว่า มันเป็นเสาปูนแบบไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่มันก็รับแรงไอ้นี่ได้เยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยจริงๆพี่ๆ FC หลายๆท่านเนี่ยมาวิ่งแถวนี้คงจะเห็นนะครับว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยมันสวยงามขนาดไหน
นกด้วยสองตัวบินไปเมื่อกี้
เดินขึ้นไปก่อน เนี่ยทุกคน สวยมาก ทำไมไม่ถ่ายไปข้างหน้า กะจะให้ถ่ายแบบบรรยากาศเดินขึ้นไปอ่ะ
ก็นี่ไงเลยขึ้นมาเลย
โอ้สวยมากนะทำเป็นแบบพื้นที่ยกระดับแล้วจะได้มองเห็นแบบ มุมกว้างอย่างดีเลยอ่ะ
360 องศาเลยเนาะ
สวยมาก ดู ไอ้ตรงนี้เนี่ย อ๋อแสดงว่ามันแบบ เขาเรียกว่ากออะไรนะจันซูนเราไม่รู้เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันสวยดี
มันสวยดีเวลามันจะล้ำออกไปเนี่ยเขามีการ ตัด
ตัดต้นอันนี้แหละตัดต้นอันนี้แหละที่ตัดแล้วก็เอามา
เพื่อไม่ให้แบบ
วางไว้นะครับผมเป็นคู เหมือนคันเทนานะ
แล้วก็มันก็จะเปื่อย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 เป็นน่าจะเป็นแบบให้น้ำให้อะไรมันย่อยไปเนาะ แต่ทำไมปลามันเยอะจัง <laughs> ปิ่งจากโตเด้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยบริเวณข้างในเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเป็นโรงงานยาสูบนะ
แม่นบ่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นโกดังอะไรโรงงานเก็บยาสูบอะในตรงนั้นอะมันเป็นโรงงานยาสูบ5ตรงนั้นอะ
แต่ก่อนใช่ไหม
แต่ก่อน ในเมื่อก่อนแล้วก็ อีกเมื่อไม่นานเขาก็แบบได้ดัดแปลงเป็น เนี่ยสวนเบญจกิตินะเป็นสวนสาธารณะแล้วก็ข้างในอ่ะผมชอบอย่างหนึ่งมันมีสถานที่แบบเล่นกีฬาเนาะ
มีหลายประเภทเลยมี
ข้างใน มีหลายประเภทมี
ฟุตซอล
ฟุตซอล
มีเทนนิส
เทนนิสแล้วก็ เบสอะไรนะ
บาสเกตบอล
บาสเกตบอลนะครับ คักข้างในเนี่ยแน่นอน โอ้พี่โบ
ไอเดียดีเนาะ
ไอเดียเยี่ยมมากแล้วก็เนี่ยคืออันนี้ไม่เท่าไหร่เนาะคนแบบขึ้นมาแบบชมวิวเฉยๆแต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นทางเดินอะคงจะแบบ นะเห็นไหมอย่างเช่นแบบทางเดินแบบคดเคี้ยวไปเรื่อยๆที่เป็นปูนอะคงใช้แบบงบประมาณเยอะมากเลยเนาะจันศูนย์เนี่ยเห็นปะ
อ๋อเอาเดินข้างล่างเหรอ
เนี่ย เออใช่เนี่ยทางเดิน
ข้างล่างข้างบนนี่แหละ ข้างบนก็ 1.6 นะ ระยะทาง
ความยาวระยะทางใช่ไหม
รวมทั้งหมดทางขึ้นทางลงทั้งหมดน่ะ
โอ้เอาเรื่องนั้นน่ะสำหรับคนที่แบบเดินออกกำลังกายก็แบบชิวๆอ่ะเขาสัมภาษณ์กันอยู่นะ
1.6
แล้วก็คำถามหลายๆท่านเนี่ยคงจะคิดว่าทำไมเขาถึงทำทางเดินแบบ ถ้าใครมาเดินนะจะดูออกว่าทำไมมันต้องแบบซิกแซกแล้วก็คดเคี้ยวแบบนู่นแบบนี้
ก็อยากรู้เหมือนกันทำไมอ่ะ
อ่ะ คือเท่าที่แบบดูสัมภาษณ์คนที่เขาทำสวนนะเขาบอกว่า ถ้าทำตรงๆอ่ะมันจะทำให้คนแบบเดินเหมือนเหนื่อยอ่ะเพราะว่าระยะทางมันไกลมาก
อ๋อ
เวลาทางเดินแล้วแบบเหมือนท้ออ่ะเดินเนี้ยเขาก็เลยทำให้เป็นแบบพื้นที่แบบซิกแซกแบบเดินอ๋อมาถึงแบบจุดโค้งตรงนี้ละคือเหมือนแบบว่าแบบเราเดินมาถึงจุดเนี้ยนิดเดียวเองแต่จริงๆแล้วมันแบบซิกแซกไงเออประมาณนั้นเออประมาณนั้นอ่ะเขาทำให้แบบ
เราพักก่อนเรายังไงอ่ะ คือมัน
อารมณ์ทางเดินมันไม่เบื่อด้วยแล้วมันดูไม่ไกลอ่ะประมาณนั้นเลยแต่จริงๆมันไกลนะซิกแซกซิกแซกซิกแซกมันไกลอ่ะ
อืม ก็เกือบ2 กิโลแล้ว
เออ
ก็ไกลอยู่
นั่นแหละ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ไปดูเขาสัมภาษณ์นะ โอ้ ก็สุดยอดเมื่อก่อนก็เป็นป่านะกรุงเทพจริงๆอ่ะมันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ ป่าแล้วก็เป็นพื้นที่แบบป่าผือลุ่มน้ำเนาะพื้นที่แบบสังเกตเลยในกรุงเทพมหานครเนี่ยเวลาเขามีการก่อสร้างอะไรพวกนี้เนี่ยจะเป็นดินแบบดำๆอ่ะเหมือนดินเลนดินโคลนใช่ป่ะ
อ๋อ
เออเพราะว่าพื้นที่มัน
กรุงเทพเป็นดินอ่อนนะกรุงเทพเป็นดินอ่อน
ดินอ่อนแล้วก็หลายๆท่านคงจะแบบ รู้สึกนะเวลารถบรรทุกมันวิ่งอ่ะหนักๆอ่ะเรายืนใกล้ๆแบบถนนเนี่ยเรารู้สึกแบบหยิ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 บรู้สึกแบบสั่นสะเทือนอ่ะมันมีความสั่นสะเทือนนะ
ขยมนะ
แต่ถ้าเกิดว่าแผ่นดินไหวก็อีกอย่าง <laughs> ไปเดี๋ยวลงไปเดินดูข้างล่างอีกเราจะเดินไปไหนเดินขึ้นข้างบนไหมหรือยังไง
ข้างบนก็ได้
แดดมากเลยเนาะ ดูตรงนี้เนี่ยกะจะให้แบบปิดทางเลยนะเนี่ย
คือแบบไม่ตัดนะคือมันสวยแหละยังจะตัดด้วยให้มันเป็นอุโมงค์ขึ้นมา
เนี่ย เหมือนมันก็เป็นเหมือนอย่างที่ผมบอกอะกำแพงเถาวัลย์อะมันก็ดูสวยงามมากนะ จริงๆแล้วก็ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเขา เราก็ได้แบบไปเห็นหลายๆที่อ่ะ
เห็นหลายที่เนาะเห็นแล้วก็ได้ความรู้หลายๆหลายๆอย่างนะ ซึ่งตอนเนี้ยเขาอยากให้กรุงเทพอะมีพื้นที่สีเขียวให้
ให้มาก
เยอะที่สุดนะครับผม
เท่าที่จะทำได้อ่ะ
ใช่
คือบางทีเราเดินบางอย่างนะ
คือ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆต้นสะเดาหรือว่าต้นหว้าที่บ้านเรา เอ๊ะมันก็คือต้นไม้แบบป่าๆแต่ที่เนี่ยรู้ไหมเขาซื้อมาเท่าไหร่
อืม
มันต้องแบบใช้เงินมากแล้วก็ใช้แบบประสบการณ์นะประสบการณ์ยังไงประสบการณ์ในการขนย้ายอ่ะแล้วก็เวลาจะเอาต้น ต้นหนึ่งมามันต้องขุดแบบทั้งดินมานึกออกไหมประมาณนั้น
คือ
มันก็เลยแบบเหมือนมันเป็นมูลค่าเนาะ
คนกรุงเทพคนไทยเองเขาว่ากรุงเทพนี่พื้นที่สีเขียวยังไม่พอนะมันต้องเยอะกว่านี้อีกนะครับผมนี่มันยังไม่ได้ตามที่เขาอันนั้นไว้นะ
เออ มันต้องเยอะกว่านี้ อ่า
คือ
แต่ก็ยังดีเนาะที่แบบประเทศไทยเขายังมีคือจริงๆทุกคนไม่ได้แบบ คือไม่ได้แบบ อวยหรือมโนอะไรนะคือหลายๆท่านก็คงจะเห็นแหละ
อืม
เราก็พูดไปตามที่ตาเราเห็นนะอย่างเช่นแบบคือคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็พาทุกคนไปเดินเล่นตรงนั้นตรงนี้ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่อะตามขอบถนนตามริมถนนก็จะเป็นแบบต้นไม้ซะส่วนใหญ่เยอะมากอะ
อืม ต้นไม้ ใช่ตามริมคลองอ่ะเขาจะปลูกต้นไม้แล้วก็ตามแบบถนนนะสองฝั่งถนนแล้วก็จุดไหนที่มันเป็น
อ่า
เกาะกลางถนนน่ะตรงไหนที่มันโล่งๆอ่ะเขาปลูกต้นไม้ทั้งหมดเลยทุกคน
อืม อืมก็นี่ไงก็ดูแบบ มันจะเป็นเหมือนอุโมงค์ไปอะเห็นปะ มันก็ทำให้เราเนี่ยตอนเนี้ยมันแดดอยู่นะ
ใช่
มันก็ทำให้เราแบบ จริงๆผมก็ได้พูดหลายๆครั้งแหละว่า ไอ้คำว่าป่ามันขาดคนได้นะแต่คนล่ะขาดป่าไม่ได้หรือขาดต้นไม้ไม่ได้
ดูทุกคนล่าสุดนี้ปี 2025 นะครับผม สุดว่าสวยขึ้นเยอะนะซึ่งเรามาหลายครั้งเนาะ
<laughs> แล้วก็บวกกับจริงๆมันเป็นแบบระยะที่เข้าสู่หน้าฝนด้วย
ดูตรงเนี้ยแบบ โอ้โหสวยจัด
มันเข้าสู่หน้าฝนด้วยมันก็เลยแบบใบไม้มันเพิ่มความเขียวชอุ่มมากขึ้นอ่ะ
ใช่เติบโตเร็วเนาะ
มันดูสวยแล้วดูมิติ
โอ้
หลายๆท่านสังเกตว่าพวกผมจะชอบมาเดินที่นี่ค่อนข้างจะบ่อยนะ
ใช่ จุดนี้จะสวยมาก
โดยเฉพาะแบบตอนเย็นๆน่ะมันจะ เว้ย นี่คือมันอยู่ในกลางเมือง
ๆใช่
แต่ว่าเราได้เห็นแบบ
เหมือนอยู่
ธรรมชาติอ่ะ
เหมือนอยู่นอกแบบอยู่ต่างจังหวัดนะเนาะ
เหมือนต่างจังหวัดอ่ะ
ใช่จริงๆทุกคน
บ้านจะเอิญมางั้นไง บ้านเขาเอิญกบมะขามกบมะขามเครือ
มะขามเทศ
มะขามแปรมะขามเทพ
เยีย
มะขามเทพ อันนี้จ้ะหมากหางโยงเหรอ
แม่นทางนี้
หมากหางโยง
เห็นคนแบบคนไทยเขาบ่กินกันนะอยู่แบบกรุงเทพนี่เขาบ่กินกันเลย
แต่ที่บ้านอ่ะบางคนเขากินนะ
เขากินนะมัน
มันจะเป็นลูกยาวๆทุกคน
ก็แซ่บอยู่ มันก็แซ่บอยู่แม่น
เหมือนมีดอ่ะยาวๆเลยเหมือนอีดาบอ่ะ
ใช่
ดาบแบบสมัยโบราณอ่ะ เนี่ยชอบแบบนี้นะที่เขาทำมาเนี่ย มันก็แบบยาวไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า
ใช่ ไม่ก่อนแต่ก่อนมันจะทึบกว่านี้นะเขาตัดออก
ตัดออกตัดออก
ใช่
จริงๆถ้าเกิดว่ากิ่งตรงนี้เนี่ยมันสูงประมาณเนี้ยเขาก็จะไม่ตัดละเพราะว่าคนสามารถวิ่งไปได้
ใช่ ถ้ามันเดินมาถึงตรงนั้นน่าจะตัดเลยเพราะว่า
ถ้ามันยาวมายาวมาเรื่อยๆตรงนี้มีอันนี้อีกก็เอาไม้ค้ำเอาไว้เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยก็สวยดีนะ
จุดนี้เป็นทางเชื่อมเนาะ
ใช่เป็นทางเชื่อมจะเดินไปยังสะพานเขียวนะครับคือจริงๆประเทศไทยเนี่ยผมก็ยอมรับนะว่า คือประเทศไทยสอนอะไรหลายๆอย่างให้ผมได้เข้าใจในความเป็นจริงหลายๆอย่างมากก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างอ่ะคือที่นี่อ่ะดูเป็นพื้นที่ว่างเล็กๆก็สามารถแบบเขาพยายามทำให้มันเป็นพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้ใส่
ใช่
ซึ่ง มันแตกต่างจากที่เราเห็นมานะครับคือไม่อยากจะพูดแบบนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็ อย่างเช่นต้นไม้ที่แบบที่บ้านเราอ่ะกะโหลกกะลาเลยไม่ได้มีราคาอะไรเลยแต่มาที่เนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีราคาแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ แพงบางต้นมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชื่อของมันอ่ะเป็นมงคลด้วยอะไรประมาณนี้ทั้งที่บ้านเราอ่ะมันก็คือต้นไม้ปะมันแบบ ไม่ได้ดูอะไรแบบพิเศษพิโสอะไรประมาณนั้นอ่ะนะ แต่มาที่นี่อ่ะ เราเห็นคุณค่ามันเว้ย เขาทำแบบนี้ทำแบบนี้ถ้ามีที่แบบกว้างๆนะที่บ้านผมนะ ผมจะทำแบบปลูกให้มันหนาๆอย่างน้อยก็ เอาต้นกระถินไปก่อนแล้วกัน <laughs> ให้มันแบบกว้างๆหนาๆนะ ดูจันศูนย์คุณมาดูตรงนี้นะ เป็นเส้นทางแบบมันดูสวยมากนะมันไม่ได้กว้างแต่ว่าเป็นเส้นเลนมันสวยมากอะถนนนะ
ไม่เขาตีเส้นจราจรแบบ
ให้วิ่งแล้วก็ให้เดินเนาะ
ชัดเจน ใช่
ชัดเจนมากอะ โอ
มันสวย
้ สุดยอด
จุดนี้ก็จะเป็นแผนที่ต่างๆบำบัดน้ำเสีย
อะไรเนี่ยคือ บึงประดิษฐ์ บึงประดิษฐ์บำบัดน้ำเสีย
นี่ตัวนี้เราจุด
ไอ้ที่โคเวสชิไอ้ที่วัดเจอเอชเวส
ก็ว่าไป ตอนนี้เราอยู่จุด
อันนี้ก็เป็นแผนที่แต่ละจุด นะครับ สุดยอด เจ้าหน้าที่อาจารย์ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับคือจริงๆวันนี้เนี่ยมาเดินเล่นแล้วก็มาอัปเดตด้วย นะสำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยอยากจะให้ไป ถ่ายสถานที่ตรงไหนในกรุงเทพมหานครสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ นะ ไปแล้วครับทุกคน
สวัสดีครับ